เจ้าบุรูบอกข่อยตำในโอ่งเด้
ร้านส้มตำไก่ย่างอบโอ่งโคตรแซ่บเมืองอุดร
ที่เราอบมันจะสุกเสมอกันด้านหน้าหลังจะสุกไปพร้อมๆกันลงได้หนึ่งอบไก่ได้ห้าตัวโมงหนึ่งสุกเลย
ไก่ย่างอบโอ่งเนี่ยเราชอบเลยนะ กินกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน เนื้อฉ่ำหอมกลิ่นสมุนไพรมาก และคอหมูย่างอบโอ่งที่จริงใจเขาเนี่ยก็มีมันแทรกอยู่นิดหน่อยนะ
เนื้อ
ไม่ได้แบบมันเยิ้มคู่กับน้ำจิ้มมะขามโคตรแซ่บ
กิน ต้มอึ่งใส่ใบมะขามแซ่บๆนี่นะนัว
ต้มอึ่งไข่เนี่ยก็ให้กินคู่กันกับแจ่วส้ม
บอกตรงๆว่าเบลยังไม่เป็นตั้งไหน
กล้าลองนะเมนูนี้
แซ่บมันมันๆเหมือนไข่ปลา
แต่ที่เราชอบมากๆนะคืออาหารชั้นสูงของแกงผักหวาน
ที่นี่
แกงผักหวานไข่มดแล้วแล้วจ้า
ไข่มดแดง บอกเลยว่าที่นี่โคตรอ่อมหอยจูบอ่ะ
แซ่บ
ใส่ผักอีเลิศ ข้าวเบื่อเฮ็ดมาจากข้าวสาร ข้าวสารมา มาแล้วก็มาปั่น ปั่นเป็นน้ำ มาไว้ใส่อ่อมหอย
ออมหอยจูบแล้วแล้วจ้า
บอกเลยว่าจูบจัดสะบัดใครมาที่นี่ต้องอย่าลืมกินปลาส้มทรงเครื่องทอดกรอบ
ใจ
กินกับข้าวเหนียวโคตรลงตัวอื่นเนี่ยเขาก็มีอีกเยอะนะแกงหน่อไม้ไข่มดทั้งหมกหน่อไม้หมูสามชั้นตำแซ่บๆเนี่ยเขาก็มีเยอะมากเลยนะตำปูนาดองรสจัดจ้านนัวปลาร้าโดนตำเส้นเล็กบอกเลยอื้อหือตำหลวงพระบางตำปลาร้าตอนตำโอ่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตลาดเมืองทอง
เมนูอื่น ทั้ง ส้ม
เปิด สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะทุกคน
คำว่าตำนี่มาจากส้มตำจ้าแล้วก็โอ่งนี่มาจากไก่อบโอ่งร่วมกันมาเป็นตำโอ่ง
ขอสโลแกนร้านหน่อยจ้า
เดี๋ยวเด้ออุ้ยช่วยด้วยสโลแกนร้านเราอะไร